สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เรามาตามต่อกันนะคะ เมื่อกี้เราทำหน้าผากไปแล้วนะคะ พี่กุ้งก็มาตามต่อที่แก้มนะคะ การกดของเรานะคะ เราจะไปตามสเต็ปของผิวและก็สิวที่เป็นมาเลย ได้มากหรือได้น้อยต้องอยู่ที่ลูกค้าเป็นองค์ประกอบร่วมกันนะคะ แต่ถ้าสิวแบบนี้พี่กุ้งกดสิวบอกเลยค่ะว่า กดแล้วหายเลยนะคะ แต่จะไม่หายถ้าไม่กดออกนะคะ อันนี้คือน้องกดเองนะ คือถ้าสมมุติลูกค้ากดเองไว้นะคะ ลูกเป็นรอยมา ผิวแบบเป็นรอยช้ำมานะลูก เป็นจ้ำๆแดงๆอะลูก ผิวแบบนี้หลังกดเป็นรอยนะลูกนะ แต่ไม่ได้เป็นรอยจากที่เราทำการกดนะคะ แต่เป็นรอยจากการที่ลูกค้ากระทำมาก่อนนะคะ อย่างเงี้ยค่ะลูก เป็นรอยมาก่อน หนูตั้งหน้าหงายนิดนึงลูก โอเคค่ะ เจ็บใช่ไหม ขยับหนีเลย นิดนึงนะลูกนะ เวลาเจ็บเนี่ยเห็นไหม เนื้อมันจะเกร็ง พอมันเกร็งปุ๊บนะคะ การกดน้ำหนักมือลงปุ๊บ จังหวะเดียวมันไม่สามารถปึ๊ดออกได้ทีเดียวนะ มันก็จะค้างนิดนึง เราก็สามารถซ้ำได้ การซ้ำนะคะ ของการกดสิวของพี่กุ้งกดสิวเราจะซ้ำแค่ 2 ครั้งนะคะ หรือว่าแบบเต็มที่สุดไม่เกิน 3 แต่น้อยมากที่เราจะย้ำ 3 ครั้งนะคะ เพราะเราไม่อยากสร้างรอยให้ลูกค้า เราสามารถนัดมากดใหม่ได้ดีกว่าเราซ้ำให้ออกในทีเดียว เพราะว่านั่นคือการสร้างรอยนั่นเองนะคะ สร้างรอยไม่พอแถมอักเสบด้วยนะคะ แบบนั้นพี่กุ้งจะไม่ทำนะคะ แล้วก็จะไม่แนะนำลูกศิษย์นะคะ ไม่สอนลูกศิษย์ให้ทำเช่นกันนะคะ น้ำตาเล็กน้อยๆใกล้เสร็จแล้วลูกอดทนนิดนึงนะ ตรงมุมนี้เยอะ ถ้าลูกค้าใส่เหล็กดัดจะเจ็บหน่อย มุมนี้เอาไหมลูก เอาหน่อยเนาะ นิดนึงนะลูกนะ มุมนี้เหล็กดัดเจ็บนิดนึงนะลูกนะ แต่ถ้าหัวแบบนี้ถ้าเราไม่ออกก็ไม่ยุบลูกนะ ละถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองเป็นสิวไหมหรือไม่เป็นนะคะ แค่ลูบนะคะ ลูบผิวแล้วสะดุดตอตอนั่นแหละลูกเขาเรียกว่าสิวอุดตันนะคะ เจ็บหน่อยนะลูก เห็นไหมออกทุกเม็ดเลย นิดนึงนะคะ คุณปู่อารมณ์ดีร้องเพลงอยู่ข้างบน ให้ดังนะลูกใกล้แล้วค่ะ น้องเริ่มเจ็บแล้ว <laughs> อีก2เม็ดฝั่งนี้ก่อนลูก เดี๋ยวพี่กุ้งให้หายใจนิดนึง อันนี้เม็ดอักเสบที่น้องแกะมาแล้วนะคะ อันนี้คือแผลพี่กุ้งกดเห็นไหมคะ อันนี้คือแผลที่ลูกค้าแกะมา เวลาแกะก็คืออักเสบอยู่เห็นไหมคะ หัวมันยังไม่ออก เนี่ยเราต้องเอาหัวตรงนี้ออกนะคะ แล้วทีนี้จะทิ้งรอยนะ แต่รอยในที่นี้คือรอยจากที่ลูกค้าแกะมานะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งไม่ลืมนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอ็มสายพืชนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว ตัวนี้จะทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดออกได้ง่ายนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว มาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างสารสเตียรอยด์ที่อยู่ใต้ผิวนะคะทำให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองหมั่นพอกเป็นประจำทุกวันนะคะ พี่กุ้งเชื่อมั่นว่าคุณจะได้ผิวที่ดีแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสิวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แอบให้ดูที่คางเลยตามกันนะคะ EP 3 ค่ะ